เพิ่งรีบเดินออกมา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะโอ้โหแต่ละคนในคราบของชุดราตรี
ในคราบเลย
สวยมากในคราบ
เพิ่งลอกคราบมาเมื่อกี้เลย
ใช่แล้วโหแต่ละคนนี่ไม่แพ้กันจริงๆเลยนะคะนะ
ต่อไปเราจะมาประกาศ ผู้ที่เข้ารอบ6คนสุดท้าย
ใช่แล้วค่ะ
เรามาดูซิว่าใครจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะหมายเลขแรกกันเลยดีกว่าไม่งั้นเสียเวลา
ก้าวออกมา19นะจ๊ะเรียกใครละ หมายเลขแรก หมายเลข มีปะล่ะ หมายเลข9ค่ะ รัชวุฒิกุมภกาค่ะ
มาลาที่เราถูก หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข 1ค่ะเทวนันท์ชูคำค่ะ
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขที่3หมายเลข8ค่ะณัฐวัฒน์วรกรค่ะปิทวีรุ่งโรจน์ หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข2ค่ะ ณัฐพรบัวเก่าค่ะ
หมายเลขต่อไปนะหมายเลขที่5นะคนที่5นะคะหมายเลข6ค่ะณัฐพลด้วงสโมสรค่ะ
เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วเลย เข้ารอบอ่ะ เหลือคนเดียวนะที่ได้เข้ารอบ6คนสุดท้ายนะคะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข3ค่ะอภิชิตเย็นใจค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนค่ะ มีคะแนนเท่ากัน2คนนะคะที่ 6 มี 2 คน เพราะฉะนั้นเราจะเข้ารอบ 7 คนค่ะไหนคนนึงค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายที่ได้เข้ารอบนะคะ
แน่ๆ
ไม่ได้หรอก
แน่ๆเลย
เธอได้แน่เลยหมายเลข
ถ้าได้นะชัวร์
หมายเลข5ค่ะ
เดี๋ยวสปอนเซอร์มาด่า
และนี่นะคะคือผู้เข้าประกวดทั้ง 7 คนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเรานะคะ
ช่วยเดินโชว์อีกรอบนึงด้วยนะคะ
ไม่คุณดีจะรับ
เดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นการแสดงโชว์นะคะ รอบชุดราตรีของแต่ละคนกันเลย ตอนนี้พักทุกก่อนเลยค่ะพักก่อนนะคะ
ให้เดินเขาเดินโชว์
ไม่กลับ
เทพนันชูคำ
เธอมาชุดราตรีสีส้มนะคะ
มันมากนะคะ
สวยมากค่ะ
เบี่ยงผมนะคะคล้ายๆเบี่ยงชุดนั่นเอง
ใช่ค่ะ
หมายเลข2ณชพรบัวเก่า เธอมากับภาพสีดำ
ใช่เขามกหม่ำมานะ
เธอสมมาก
สวยค่ะ นี่ค่ะ
หมายเลข3อภิชิตเย็นใจ
ตอนนี้กรรมการกำลังให้คะแนนกันอยู่นะคะ
กรรมการคงเครียดมากเลยนะคะ หมายเลข5สุกิจแก้วบุตร ใครมีอ้อยก็เอาอ้อยมาให้กินนะคะ
ค่ะ
หมายเลข6รัฐพลด้วงสโมสร เธอมาในชุดของ
เจ้าหญิงเจ้าสาวค่ะ
ชุดเจ้าสาวนะที่ไม่มีผัว
ใช่ เพราะได้เป็นผัวที่
เธอมั่นมาก
ค่ะโอ้โห
ชุดเธอนี่กว่าพื้นได้
ที่หนึ่งแน่เลย
หมายเลข8ณัฐวัฒน์วรกร นี่
ส่งตรงจากเยาวราชค่ะ
จะเห็นเธอได้ขายเกาลัดตามเยาวราชนะคะ
ที่หนึ่งแน่เลย
เอาสิ
หมายเลข9รัชชุดพุ่มพกา
อ๋อที่หนึ่งตัวเก่งมาก
นี่ค่ะ เธอหลุดมาจากแคทวอล์ก โอ้นี่คนตาเหรอคะเนี่ย นี่เราจะให้ยนต์โฉม9 7คนสุดท้ายนะคะ เบอร์อะไรค่ะ
เดี๋ยวให้กรรมการรวบรวมคะแนนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราจะประกาศผลผู้เข้ารอบ3สุดท้ายเพื่อที่จะตอบคำถาม
ใช่แล้วเพื่อจะทดสอบความไหวพริบของว่าใครจะมาเป็นว่าที่ Miss BB Queen International 2007 อีกสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
พักก่อนค่ะ
นี่คือเจ็ดสาวงามนะคะตอนนี้
โอ้ยเก็บด้วย
ต่อไปจะเป็นการประกาศนะครับผู้เข้ารอบ3คนสุดท้ายนะฮะของการประกวดครั้งนี้
ใช่แล้วนะคะ
เพื่อที่จะไปตอบคำถามกับเราในรอบสุดท้ายนะครับนะคะ
กอดคอกันไหมค่ะ
โอ้ย
นางงามกอดคอไหมค่ะ
เอาเป็นขนมหลุดค่ะ ละครบูม ใคร
ช่วยถือไหมคะฝั่งนู้นน่ะ
ขอสบู่ด้วยค่ะ
กรรมการ
ไม่ได้ตั้งใจ
เบอร์อะไรคะ ได้ตำแหน่งค่ะ
ตอนนี้ ทำเป็นลมด้วยค่ะ
อ่า
การเพิ่มคะแนน
กระมันตองกระเตะ
คนแรกเราสาวสุดท้ายคนแรกได้แก่หมายเลข
ตัดสายออกได้
6ค่ะแล้วถ้า
ได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้ว
แลดูไม่อยากจะได้
หมายเลขต่อไปครั้งที่2นะคะ เก่งค่ะเก่งตื่นเต้นหน่อยหมายเลข1ค่ะเทพนันท์
1ใน 3นะคะ กูรู้เนี่ยถ้าอีนี่เข้าไปสมมติกูเข้าไม่ใส่ที่หนึ่ง
หมายเลขสุดท้ายนะคะ3คนสุดท้าย
จัดให้ตามขอค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีมาก
หมายเลข8ค่ะนัทวัฒน์โอทอนดีรุ่งโรจน์ค่ะสาวมวยไทยเการักของเรานี่เอง
ที่เหลือเข้ามาค่ะ
โอ้โห
ที่เหลือสลับไปเลยค่ะ
สวยมาก
นี่คือ 3ตัวท้ายที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากเลยน้ำตาจะไหล
จะคุยทำไมคะนี่อยู่บนเวทีค่ะ
ต่อไปจะเป็นการตอบคำถามของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
คำถามของเราจะมาจากคณะกรรมการทั้ง3ท่าน
ใช่แล้วนะคะ
คิดมาคนละหนึ่งคำถามเลย ขอเชิญหมายเลขหนึ่งก่อนเลย
ก้าวถอยหลังไปค่ะ
นิดตายแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ ย้ำเลย
เราฟังคำถามจากกรรมการนะคะ
นิดว่าอะไร
ไม่มีด้วยนะคะ
เรียกกรรมการขอจังเลยอะค่ะ
เอาละค่ะ
คำถามช่วยบอกความประทับใจ ตั้งแต่อยู่ BB ADDICT มา
ช่วยบอกความประทับใจตั้งแต่อยู่ของ
ความรู้สึกอะไรยังไง
มา
ระบายออกมาให้หมด
เกลียดใครอยากตบกับใครอยากแย่งหัวใครก็บอกมาเลยค่ะ
ตรงพิธีกร
ก็ ความประทับใจใช่ไหมคะที่อยู่ในวง BB ADDICT สิ่งแรกก็คือทุกคนนะคะรักใน Girl Generation ค่ะ เหมือนก็แบบว่าเป็นสิ่งที่อยากจะทำแล้วก็อยากจะ ทำให้ดีที่สุด
เหมือนเดิมค่ะโอเคค่ะคุณเจี๊ยบค่ะคำถามจากคุณเจี๊ยบถามว่า
คำถามนะคะ ก็คือว่า นับตั้งแต่ BB นับหนึ่งเลย คุณจะนำมีจุดมุ่งหมายหรือ จุดสูงสุดของ BB ADDICT คืออะไร
จะสร้างห้องซ้อมขึ้นมา
สร้างห้องซ้อม
ใช่ก็ทำให้ BB ADDICT มีได้ซ้อมกันบ่อยขึ้นแล้วก็มีท่าเต้นที่แบบ งงกับคำถามมากเลย มีท่าเต้นที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไปค่ะ คนสุดท้ายค่ะนักร้องว่า
นักวรกรค่ะนั่นประกิตประกิต
ค่ะเลือกไม่ได้แล้วค่ะ
เลือกไม่ได้แล้วค่ะ
คำถามของ คุณกุล
เขยคำถามของลูกเขย
อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาอยู่ BB ADDICT
ก็แบบว่าก็ไม่อยู่วงนี้นะคะอะไรเงี้ยก็แบบแต่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เพราะว่าเป็นวงคู่แข่งแต่ก็แบบเขาชวนมาก็เลยมาอยู่อะไรเงี้ย
ช่วยกันไปใช่ไหม
ใช่ก็นะคะ
ใช่
แล้วหลังจาก
อะไรนะคะ
หลังจากมาอยู่แล้ว
หลังจากนั้นที่อยู่มาแล้วก็ดีค่ะ ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็ดีค่ะ
แต่งหญิงสวยดี
แต่งหญิงทุกคนแต่งหญิงสวยขึ้นก็ดีค่ะ
นี่คือคำตอบของณัฐวัฒน์
เรารอค่ะ
กิตวีรุ่งโรจน์นั่นเอง
เดี๋ยวให้คณะกรรมการลงคะแนนสักครู่หนึง
ตอนนี้เราไปพักช่วงโฆษณาสักครู่ค่ะ ไปดิ
และนี่ ก็คือสาวสามงาม
สาว
สาวงามที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเรา
ใช่ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าใครจะได้ที่1 2 3เนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็
มีรางวัลพิเศษ
พิเศษกันก่อนเลย
ใช่แล้วนะครับนะใช่แล้วนะคะ
สาวสามงามไปยืนลงกันค่ะ ประกาศรางวัลพิเศษกันก่อนเลยรางวัลแรกเป็นรางวัล The Best Performance ก็คือการรางวัลโชว์ยอดเยี่ยมแห่งปีแห่งค่ำคืนนี้ แล้วทีมที่ได้รางวัล The Best Performance 2012 ได้แก่ ชุดนี้เลยค่ะ Country Song ค่ะ เอาไปสิ
รางวัลต่อไปนะคะ รางวัล photogenic นะคะถูกใจตากล้องหรือถูกใจสื่อมวลชนนั่นเองนะคะ
ถ่ายรูปขึ้นนั่นเอง
ถ่ายรูปนี้เราไม่ใช้ Photoshop นะคะ
ใช่ค่ะ หน้าจริงล้วน
รางวัลนี้ได้แก่ หมายเลข6ค่ะณัฐพลด้วงสโมสรค่ะ
Miss Photogenic
Photogenic นะคะ
อันไหนวะ
มงกุฎอันนี้คนหัวไอ้สายพาย
แล้วมีตามให้มอบรางวัลค่ะ
นี่มันมีเข็มขัด
ก็มีของรางวัล
ย่อมาเลยค่ะ
เราเบ่งก้าวขนาดนั้น
เบ่งกล้า
ติดตรงนี้ค่ะ
เด็ดเด็ดแบบ
นี่คือรางวัลนางงาม
เดี๋ยวก่อนมันราตรี
เนี่ยไหนวะ
รองเท้าสวยนะคะ
ข้างในค่ะ
ขอบคุณเลยค่ะ Miss Photogenic ของเรา
รางวัลต่อไปนะคะคือรางวัลมิตรภาพนี่เองค่ะที่สาวๆโหวตว่าใครจะเป็นขวัญใจสาวๆนี่เองนะคะ รางวัลนี้ได้แก่ หมายเลข1ค่ะ
นางงามมิตรภาพค่ะ
กรรมการเชิญกรรมการขึ้นมามอบมงกุฎนะคะให้กับนางงามมิตรภาพนะคะขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ
เป็นคน friendly มากเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ย่อนิดนึงค่ะ
ซึ้งอ่ะร้องไห้ก่อน
ดูสิได้ใส่มงกุฎลูกสองอันเลย
ต่อไปนี้ก็จะเป็นรางวัลสำคัญแล้วนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะขอเชิญสาวสามงาม นั่นแหละมาเลยค่ะสาว
สาวสามท่านเราสาม
ไม่ได้รางวัลกัน
เราประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก่อนนะคะ รองชนะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รับเป็นมงกุฎเพชรนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัล
อันดับ2คือ ได้แก่หมายเลข6ค่ะรัฐพลรุ่งสโมสรค่ะ
ที่3ของเรานะอ้าว เหลือ2สาวงามสุดท้าย
เฮ้ยทำไมดีใจมากกว่าได้ที่หนึ่ง
เหลือสองสาวงามสุดท้ายค่ะ
เราจะประกาศที่หนึ่งกันเลยนะ
ทำไมดีใจมากกว่า
เราจะประกาศ Miss BB Queen International 2012กันเลย
น้ำตาไหลด้วยค่ะ
น้ำตาไหลพาก
Miss BB International Queen 2012 ได้แก่ อย่าลืมภารกิจของ Miss BB ด้วยนะครับ
กฎค่ะกฎกติกา
ได้แก่หมายเลข
โกนหัวเราใส่มงกุฎนะคะ
ไม่เล่ ไม่เล่
ได้แก่หมายเลข ณัฐวรกรกิตวีรุ่งโรจน์ค่ะ เชิญ มามอบรางวัลที่หนึ่งให้กับน้องณัฐวรกิตวีรุ่งโรจน์นะคะ
ลูกของแม่สมปองค่ะ
ย่อค่ะย่อค่ะ
ดีใจด้วยดีใจ
When the snow begins to fly above the
สองค่ะ
sky, you came along like a snowflake.
เราใช้รูปเป็นที่ระลึกเลยค่ะ
เป็นเพลงสุดท้ายก่อน
สั่งข้างหน้าเลยค่ะ
สามคนยืนข้างหน้าค่ะ
ได้ไง มองไม่เห็น
เดี๋ยว
โอเคค่ะ ตบมือให้หน่อยค่ะตบมือให้กับ Miss BB International Queen 2012 พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ และเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เราอยากขับบิ๊กมากเลยเว้ย
Show me, show me. Show me, show me. Show me, show me. Hurry, hurry.